ไร่ซาไกสวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะชวนทุกคนมาตัดกิ่งองุ่นนะคะ หน้าบ้านนี่เองค่ะ ไม่ได้ไปไร่นะคะ วันนี้ องุ่นที่หน้าบ้านเนี่ยพี่ปลูกมาเกือบสองปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีลูกเลย พี่ก็เลยจะลองตัดแต่งกิ่งแล้วก็ลิบใบออกให้หมดนะคะ ให้เหลือแต่กิ่งสีน้ำตาลเนี่ยงดการให้น้ำดูค่ะ ตอนนี้ฝนก็ทิ้งช่วงไปอีกแล้วนะคะ น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่พี่จะตัดแต่งกิ่งองุ่น ถ้าเกิดว่าฝนมาอีกรอบนึงเนี่ย มันอาจจะแตกใบอ่อนขึ้นมาพร้อมกับลูกมันก็ได้นะคะ ต้องคอยลุ้นกันต่อไปค่ะ องุ่นพันธุ์นี้เป็นองุ่นไข่ปลานะคะ พี่ซื้อมาจากตลาดหัวปลีที่สระบุรีค่ะ ซื้อมาสองต้นนะคะ ปลูกด้านซ้ายด้านขวาอย่างละต้นค่ะ องุ่นพันธุ์นี้ดูแลง่ายนะคะ พี่ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากก็รดน้ำอย่างเดียว ปุ๋ยก็ให้บ้างไม่ได้ให้บ้างนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ให้ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเศษผักผลไม้แล้วก็ใบไม้ต่างๆที่ร่วงอยู่นะคะ แล้วก็กวาดกวาดมาสุมที่โคนเอาไว้ค่ะ ศัตรูขององุ่นพันธุ์นี้นะคะ ก็มีหนอนชาเขียวค่ะ หนอนแก้วนั่นเองนะคะ จะชอบกินใบมากๆเลย แล้วก็จะมีพวกแมลงกินใบนะคะ อย่างแมงอีนูนเนี่ยก็ชอบกินใบองุ่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ผีเสื้อกลางคืนค่ะ ชอบมาวางไข่ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราคอยลุ้นกันนะคะว่าเวลาที่เขาได้น้ำแล้วก็แตกใบขึ้นมาใหม่เนี่ย เขาจะมีลูกออกมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องคอยลุ้นกัน อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับไร่ซาไกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ